3 เคล็ดลับง่ายๆ ถ้าคุณเป็นสาว plus size โพสท่าออกกล้องยังไงให้เป๊ะค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีกระแสมาแรงมากเลยว่าเป็น real size beauty real size beauty ของเพื่อนๆ
ช่วยมาจีบช่วยมา จีบฉันหน่อย
ในอุดมคติของเพื่อนๆคืออะไรกันบ้างคะ
ไม่ได้อ่อยไม่ได้อ่อยนานแล้ว
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่จะมาให้เคล็ดลับนะคะกับสาวที่
มาแน่เข้ามาชายแวว หากว่าเธอรักกัน
ตัวใหญ่สาว plus size หรือสาวที่มีโครงร่างใหญ่สูงใหญ่
จริงแล้ว พร้อมจะเปิดใจ คนไม่มี
แบบฝรั่งหรืออาจจะเป็นสาวเอเชียบางคนที่มีตัวใหญ่โครงใหญ่มากๆนะคะค่ะ
ยังคงรักกับใครสักคน
อย่างแรกนะคะ
เธอรู้ไหมหัวใจฉันทุกคน
ถ้าคุณเป็นสาว plus size ที่มีต้นแขนใหญ่
ต้องการใครสักคนมาดูใจ
นะคะ สมัยก่อนก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท็อฟฟี่เนี่ยต้นแขนใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาใส่แขนกุดเนี่ยเรารู้สึกไม่มั่นใจแล้วเราจะโพสท่ายังไง
ช่วยส่งใครมารักฉัน หน่อยจะปล่อยให้ฉันเหงา อีกนานไหม
ค่ะท็อฟฟี่มีเทคนิคนะคะเทคนิคแรกนั่นก็คือ
ถ้าว่าเจอเนื้อคู่วันไหนแม่
เวลาเราโพสนะคะ เราจะ
จะตก
ไม่หันด้านท้องแขนออกนะคะเพราะท้องแขนเนี่ยถ้าเราหันด้านท้องแขนออกเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแขนมันห้อยได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบแขนห้อยให้เราทำแบบ หันด้านตรงหัวไหล่ออกนะคะ มันก็จะทำให้เราดู เกร็งกล้ามเนื้อได้พอเกร็งกล้ามเนื้อได้ปุ๊บมันก็จะดูกระชับขึ้นมาได้หนึ่งส่วนค่ะ มันก็จะทำให้สาว plus size ที่กล้ามแขนใหญ่หรือว่าเป็นแขนใหญ่มันก็จะดูกระชับได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ต้นขาค่ะ สาวๆหลายๆ คนจะมีปัญหาต้นขาใหญ่โดยเฉพาะสาว plus size นะคะ ต้นขาใหญ่ต้นขาเบียดนะคะ วิธีโพสนั่นก็คือการที่เราเอียงข้างนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ดูท็อฟฟี่นะคะเพื่อนๆ เอียงนิดนึงค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่3เนี่ยเป็นปัญหามากๆเลยกับสาว plus size หรือบางทีอาจจะไม่ใช่สาว plus size ก็ได้แต่ว่ากินอะไรแล้วลงพุงมีเพื่อนๆคนไหนบ้างคะที่กินอะไรแล้วลงพุงก็จะมีท่าโพสแบบนี้นะคะท็อฟฟี่แนะนำเลยท่านี้ หันข้างนะคะ เพราะว่าเราจะไม่โชว์หน้าท้องก็ต้องหันข้างหรือหันหลังไปเลยค่ะ การหันข้างหรือบิดเอวเยอะๆนะคะ จะทำให้เพื่อนๆมีส่วนเว้าส่วนโค้งได้มากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยเราออกกล้องยังไงให้ดูดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ตาชออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวหรือ private coaching ก็ทักทอฟฟี่มาได้ inbox เลยค่ะค่ะ แล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสาว plus size ทุกคนนะคะ